บรรยากาศร้านทองในจังหวัตรังคึกคักในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีน การจำหน่ายทองคำที่ร้านจำหน่ายทองคำในจังหวัตรัง บรรยากาศทั่วไปเป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนแห่ซื้อทองคำกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากต้องการซื้อทองคำเป็นของขวัญในช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือวันปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งนิยมซื้อเป็นของขวัญนอกเหนือจากให้ซองอั่งเปา จากการสอบถามผู้ประกอบการร้านทอง ทราบว่าราคาทองคำยังอยู่ในราคาที่สูง คือบาทละ สองหมื่น กว่าบาท แต่ประชาชนก็ยังหาซื้อทองคำกันอย่างคึกคัก โดยมียอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้น่าจะเป็นผลมาจากราคายางพาราที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ทำให้ประชาชนมีกำลังซื้อมากขึ้น นอกจากจะซื้อทองเป็นของขวัญแล้ว ยังซื้อทองไปเก็บเอาไว้ ดีกว่าการเก็บเงินสดไว้กับตัว จึงทำให้บรรยากาศการจำหน่ายทองคำเป็นไปอย่างคึกคัก